เพื่อนๆชาวเฟรสนะฮะหรือว่าคอว่าวจุฬานะฮะ วันนี้ก็วันที่ 6 ครับ 6 สิงหานะฮะ63นะครับก็ว่างๆมีเวลาว่างก็มาเยี่ยมลุงคำนะฮะ มาเยี่ยมลุงคำนี่ถามว่ามาทำไมนะฮะ ก็หนีไม่พ้นนะเรื่องว่าวนะฮะ ก็ชมว่าวลุงคำนะฮะ อันนี้เป็นว่าวสองห้องนะครับ ว่าวสองห้องทำด้วยก้านลานนะฮะ ก้านลานนะออกตรงนั้น ติดด้วยผ้าล่ม ติดด้วยผ้าล่มนะฮะอันนี้ขนาดเมตร40 เซนนะฮะเมตร40 เซน ลุงคำขายอยู่ในราคา 2,000 บาทนะฮะ ผ้าล่มนะครับ ส่วนจะเป็นตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นว่าวก้านล่มครับก้านล่มเหมือนกัน
การล้าง
เอาว่าวก้านลานนะฮะอุ้ยว่าวก้านลานนะครับ ว่าวก้านลานขนาดเมตร60ครับ เมตร60ตัวนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ มีเจ้าของแล้วนะฮะตัวนี้ขายอยู่ที่ 2,500 นะฮะ 2,500 สวยงามมากนะครับ นี่นะครับ ชมนะครับ อีกตัวหนึ่งฮะเป็นไม้ไผ่ธรรมดานะครับเมตร70 เซนนะฮะ ว่าวไม้ไผ่นะเมตร70 เซน เมตร70 เซนนี่ทำสำรองไว้นะฮะ ว่างๆลุงคำก็ทำสำรองไว้ฮะ ลุงคำขายอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับ ใครสนใจปุ๊บเนี่ยในช่วงเนี้ยนะฮะ เริ่มสั่งมาได้นะครับพอมีเวลาทำให้ได้นะฮะ เพราะเมื่อถึงอะไรล่ะฤดูเล่นว่าวลมหนาวมาปุ๊บเนี่ย ช่วงนั้นทำไม่ได้จริงๆทำไม่ทันทำให้ไม่ทันจริงๆมีหลายคนโทรมาหาผมนะว่าแบบ อยากได้ว่าวลุงคำเนี่ย ผมก็ไม่รู้จะไปบอกยังไงให้ลุงคำทำนะครับเพราะว่าลุงคำแกทำอยู่แล้วแต่มันทำไม่ทันมีบางคนปุ๊บมานั่งรอเลยนะมานั่งรอทำเลยนะฮะมารอให้ลุงคำทำเสร็จก็เอาไปเลยครับฉะนั้นใครอยากได้ว่าว เล่นในหนาวนี้ก็สั่งได้เลยนะครับที่ลุงคำ
วันนี้มาเอาได้เลยใครต้องการวันนี้มา
วันนี้มาเอาได้เลยหนึ่งตัวนะฮะ170 เซนนะครับ 1,500 ครับโอเคครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม